เดี๋ยว อันนี้พี่อะไรนะเราอยู่ที่ไหนฮะ
ผม
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ท่าเรือวัดโขงเจียมผมชื่อนิรันดร์ครับ
ท่าเรือวัดโขงเจียมพี่นิรันดร์นี่มีเบอร์ป้ายนะเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะ
ครับผม เริ่มต้นที่ 800ครับผม
800 800เนี่ยล่องไปไหนมั่งอะ
ล่องแม่น้ำโขงด้านนี้ครับจะขึ้นไปประมาณเกือบ
ล่องแม่น้ำโขง ขึ้นไปประมาณ
ไอถึงสี่แยกไอ้สามแยกไฟแดง
สามแยกไฟแดงไปเลย
ครับผม <coughs> ครับแล้วก็โค้งข้ามฝั่งลาวแล้วก็เลาะครับเลาะลงมาด้านนี้ครับ
จริงๆจริงๆนั่งไปถึง นู้นคือฝั่งลาวแล้ว
ครับผมเลาะลงมาดูน้ำวน
น้ำวน
แล้วก็จะ
อันนี้คือน้ำสองสี
ครับแม่น้ำสองสีด้านนู้นครับ ครับ
แล้วก็ตรงนู้นจริงๆมีตลาดลาว
ครับตลาดลาวแต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วครับไปไม่ได้
หมดเวลาแล้วไปไม่ได้
ครับต้องขึ้นฝั่งลาวก่อน5 โมงเย็น
ต้องขึ้นฝั่งลาวก่อน5 โมงเย็น
ครับผม
อ๋อ แต่ไปพาขี่ผ่านไปดูหน่อยเด้อ
ครับครับผ่านได้ครับผ่านได้
ผ่านได้จริงๆอันนี้นั่งไปถึงแก่งตะนะก็ได้
เก่งชนะก็ได้ครับแต่ว่า
แล้วลำหนึ่งกี่คนนั่งได้กี่คน
ลำหนึ่งไม่นั่งไม่เกิน10ครับตามระเบียบของเจ้าท่าครับ
นั่งไม่เกิน 10 ตามระเบียบของเจ้าท่านะฮะเนี่ยเราก็เดินมานู่นจากวัดโขงเจียมนะครับเดินจากมุมโค้งมานิดนึงนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแพอารยามั้งถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม
เนี่ยไอ้ ด้านนู้นครับ
เนี่ยมันอยู่ในแอเรียเดียวกันอ่ะเดินมาได้เลยเลาะริมโขงมาเลยฮะ เดี๋ยวเราจะ ไปกันนะครับนี่ พี่นิรันดร์เบอร์แรก
ครับผม
มาได้เลยครับเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้ในคลิป ไม่ทำเพจ Facebook ด้วยนะนี่ เฮ้ย กว่าจะหาข้อมูลได้ เราก็จะมาเลาะกันนี่ครับดินทรายอย่าง
เมื่อก่อนในลูกเขาทำเขา
อันนี้นะ เดี๋ยวผมแพนหน้าเจ้าของหน่อยครับนี่ เห็นไหม
ไม่ได้ทำ
ไปแล้วครับเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน อ้าวมาแล้วครับเราออกจากท่าเรือมาแล้วครับนู่น ฝั่งนู้นคือลาวนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะโค้งไปทางนู้นนะครับนั่น เรือเรากำลังโค้งไปนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ฝั่งลาวเอ้ยฝั่งไทยจะไปลาวนะครับ พาพรรคพวกมา จาก แดนไกลนะครับ มาเที่ยวกันนะเนี่ย ตอนนี้นะครับเราล่องมาจากตรงนู้นนะครับก็คือวัด โขงเจียมนะมีท่าเรือ800 บาทนะเหมาลำมาเนี่ยวิถีชีวิต ชาวบ้านฝั่งนั้นก็คือลาว แล้วเรากำลังจะเนี่ยนั่งไปไอ้ ดูพระอาทิตย์ตกนะครับ เขาจะวนเป็นรอบใครไปแก่งตะนะก็แพงขึ้นมาหน่อยก็เลือกเอา แล้วก็ข้ามไปตลาดลาวฝั่งที่มีเสาไฟนะฝั่ง เสาสีแดง เสาส่งสัญญาณนะสีแดงขาวนะเนี่ยเรากำลังจะล่องไปนะ เวลานี้ประมาณ5 โมงเย็นนะเที่ยวสุดท้ายของเขาแล้วนะครับแต่ตลาดลาวเราไปไม่ได้เพราะ5 โมงเย็นเนี่ยเขาปิดแล้วนะครับ นี่คือฝั่งของประเทศไทยนะครับ
ก็ลึกอยู่ประมาณ 30 เมตรครับ
อันนี้คือร่องน้ำลึกนะครับ ที่นิรันดร์แกอธิบายว่า นี่ฝั่งนู้นนะวัดถ้ำคูหาสวรรค์น่ะ แล้วเราตีโค้งกลับมา ร่องน้ำลึกจะอยู่ฝั่งลาวนี่เนาะพี่เนาะ โอเค พี่เขาจะโชว์
ติดฝั่งลาวครับ
โอเค
จะอยู่ติดฝั่งลาว
ร่องลึก
ที่ลึกสุดๆก็อยู่ประมาณ 100 กว่าเมตรครับ
อ๋อ ลึกสุดคือ 100 กว่าเมตร โอ้ นี่ครับ ถ้าเรามาเที่ยวนะครับลองมาชมกันได้นะครับ โอเค นี่ครับทุกท่าน เรา อันนี้คือฝั่งไทย นี่คือฝั่งลาว เราไปโค้งมาจากทางนู้นเนาะ เข้าประเทศเนี่ย แล้วตรงวัดใช่ไหมครับ เนี่ย ตรงวัด วัดโขงเจียมเนี่ย ก็คือลำน้ำมูลออกมาตัดกับลำน้ำโขง ลงโขง โขงไปทางนู้นนะ เนี่ยเราก็จะขี่อ้อมตวัดไปแบบนี้ นี่คือสปป.ลาวครับ เนี่ย นะครับ นี่ครับ เรามาเห็นวังน้ำวนเห็นไหม ของลำน้ำโขงครับเนี่ย ใครเคยเห็น ที่เขาบอกพญานาคอะไรนี่ นี่วังน้ำวนนะครับเนี่ย เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ก็มีนะ เห็นไหม น้ำมันจะวนๆเป็นเกลียวๆนะครับนี่ นี่คือเกาะ ทีนี้ตามอนุสนธิสัญญาของฝรั่งเศส ตอนที่เราเสียดินแดนนะครับ เกาะแก่งในแม่น้ำโขงเนี่ย น้ำล้อมรอบเป็นของลาว เราก็ขึ้นไปเหยียบไม่ได้ แต่ถ้าเราจะเหยียบก็ได้นะ เราพี่น้องกันไม่มีอะไรหรอกครับ Same world อยู่บนโลกเดียวกันนะ เราอย่าเอาอคติมาเป็นตัวตั้งนะครับนะ เราก็เหยียบได้แต่อันนี้มันดึกแล้วนะ มันก็ไม่ปลอดภัยแล้วก็ไม่สมควรนะครับ มาเที่ยวที่ไหนเราก็รักษามารยาทของการท่องเที่ยวนะ ถามพี่เขาเมื่อกี้นะครับ โอเค เนี่ยที่พักของเราทอแสงริเวอร์ฟรอนต์นะ เนี่ย